หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าทาง Toyota ประเทศไทยเตรียมจะปรับปรุงอุปกรณ์ใหม่สำหรับรถยนต์ PPV ของค่ายอย่าง Toyota Fortuner ซึ่งคาดว่าจะถูกเปิดตัวภายในช่วงปลายเดือนสิงหาถึงเดือนกันยายน 2564 นี้ ล่าสุดมีผู้พบเห็นรถยนต์รุ่นดังกล่าวออกวิ่งทดสอบแล้วบนถนนจริง โดยตัวรถนั้นถูกพรางไว้ทั้งคัน แต่แม้จะถูกพรางด้วยสติกเกอร์ทั้งคัน อย่างไรก็ตามก็ยังพอดูออกว่าตัวถังของรถนั้นจะไม่ถูกปรับเปลี่ยนไปจากรุ่นเดิม และคาดว่าจะถูกปรับปรุงเฉพาะอุปกรณ์เสริมของรถเท่านั้น และเนื่องจากตัวรถที่ใช้วิ่งทดสอบนั้น เราได้สังเกตเห็นคาลิปเปอร์เบรกเป็นสีแดง เช่นเดียวกันกับที่ถูกติดตั้งใน Toyota Hilux Revo ที่ถูกใช้วิ่งทดสอบก่อนหน้านี้ จึงมีความเป็นไปได้ว่าทั้ง Toyota Fortuner และ Toyota Revo นั้นจะมาพร้อมกับรุ่นสปอร์ตทั้งคู่ แต่จะเป็น Sport GR หรือไม่อย่างไรนั้นยังไม่ทราบได้ ซึ่งถึงตรงนี้ทางเราคาดว่าอาจมีความเป็นไปได้ว่าจะยังไม่ใช่รุ่น GR Sport ด้านของ Fortuner นั้นสำหรับรถที่ถูกนำมาวิ่งทดสอบนั้น หากสังเกตส่วนหน้าจะเห็นได้ว่าเป็นส่วนหน้าของรุ่น Legender ส่วนการอัปเกรดนั้นจะถูกอัปเกรดในส่วนไหนบ้าง และจะถูกเสริมในรุ่นท็อปหรือรุ่นเริ่มต้นหรือไม่อย่างไรนั้น ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลใดๆเผยออกมา ส่วนสำหรับใครที่กำลังลุ้นขุมพลังไฮบริดนั้น คาดว่ายังคงอีกยาวครับ เนื่องจากในรอบนี้น่าจะยังไม่มีการปรับปรุงใดๆในส่วนของเครื่องยนต์ และทางฝั่งของออสเตรเลียเองก็ยังคงเงียบไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆ โดยอ้างอิงจากการให้ข้อมูลของฝั่ง Toyota ญี่ปุ่นครั้งล่าสุดนั้น มีแนวโน้มที่จะใช้ขุมพลังไฮบริดในฝั่งของออสเตรเลียเป็นอันดับต้นๆ ซึ่งแน่นอนว่าหากฝั่งนู้นยังคงเงียบ ไทยเราก็คงต้องรอต่อไปอย่างแน่นอน ในปัจจุบัน Toyota Fortuner Legender 4 Wheel Drive รุ่นท็อปสุดนั้นมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,832,000 บาท ซึ่งคาดว่า Fortuner ใหม่นี้จะเข้ามาเป็นตัวเสริมสำหรับทำตลาดรองจาก Legender รุ่นท็อป เพื่อให้ราคาสามารถเข้าถึงง่ายสำหรับใช้กระตุ้นยอดขายในช่วงปลายปีนี้ อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดนั้นทางเราคาดเดาจากข้อมูลเล็กน้อยที่มีการเผยออกมาเท่านั้น หากมีการอัปเดตข้อมูลใหม่เพิ่มเติม เราจะรีบนำมาเสนอให้ได้ทราบกันอีกครั้ง และเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ กดไลค์และกดติดตามในตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ